สืบเนื่องจากกรณีภาคีนักเรียน KKC และกลุ่มนักเรียนเลวประกาศเชิญชวนนักเรียนใส่ชุดไปรเวทไปเรียนในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมโดยและนักเรียนผู้ใดแต่งเครื่องแบบนักเรียนโดยไม่ได้รับยกวันตามวรรคสองอาจได้รับโทษทางวินัยตามระเบียบที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด หนึ่ง ให้เชิญผู้ปกครองมาร่วมรับทราบปัญหาและดูแลนักเรียนในปกครอง สอง พูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจนักเรียนและผู้ปกครองเรื่องความสำคัญของเครื่องแบบนักเรียนที่เป็นประโยชน์ในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน สามารถจำแนกนักเรียนจากบุคคลภายนอกได้ชัดและเป็นภาพลักษณ์ของนักเรียนในเครือบดินทร์เดชาขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกคนทำความเข้าใจกับนักเรียน การสวมใส่เครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนบดินทร์ขาสิงห์สิหเสนีเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจที่มีมายาวนาน จึงควรธำรงรักษาเกียรติยศและศักดิ์ไว้สืบไปอ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง